อัปเดตคดีความ
ครับผม
หน่อยค่ะตอนนี้
ก็เบื้องต้นนะคะในเรื่องของศาลแพ่ง
ค่ะ
คดีครอบครัวนะคะก็ตัดสินไปแล้วเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
ก็สินสมรสก็แบ่งกัน
ค่ะ
คนละครึ่งบ้านที่พี่เจี๊ยบสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็คือทางเขาก็มีการยื่นอุทธรณ์เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องรอให้ศาล พิพากษาอีกรอบเพราะมันกฎกติกาการที่เขา ต้องการที่ให้พิจารณาใหม่
อืม
ใช่ไหมคะซึ่งพี่คิดว่าก็เห็นสมควรคือความหมายของพี่เจี๊ยบเนี่ย จะมากหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยถึงแม้ว่า สำหรับทางพี่เจี๊ยบนะพี่แล้ว แย้หรือการยื่นอุทธรณ์เพื่อจะให้ทุกอย่างเนี่ยมัน สม พี่ก็เห็นด้วยเพราะทางพี่เองก็ยังติดใจเหมือนกันว่าในสิ่งที่ในความถูกต้องเนี่ยมันก็ เผื่อว่ามันมีอะไรดีขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของคดีอาญายักยอกทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของสามีภรรยา ก็เกิดเป็นความเขาเรียกอะไรคะคือเหมือนกับ มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษซึ่งแบบอันนี้เราเข้าใจพี่เจี๊ยบเข้าใจเพียงแต่อยากให้เป็นกรณีตัวอย่างว่าอะไรที่เราพูดไว้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะปฏิบัติหรือทำให้เขาได้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของมันถึงแม้ว่าจุดหมายปลายทางเราจะรู้ว่าเขามีความผิดหรือไม่ต้องรับโทษเนี่ยแต่นั่นหมายความว่าในส่วนผิดก็คือว่ากันไป ใช่ไหมคะอันนี้พี่พูดแบบคนปกตินะเพราะว่าในส่วนลึกๆแล้วเนี่ยไม่ได้อาฆาตแค้นอะไรเลยพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เราแค่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเรามีความสุขที่เราได้ ขอบคุณที่เกิดเรื่องนี้ค่ะ
สรุปว่า
ขอบคุณ
พระเลี่ยมทองนี่เขาเอาไปจริงๆใช่ไหมคะ
คือในเมื่อศาลตัดสินมาคือถึงมีความผิดไม่ต้องรับโทษอะไรก็ตามเนี่ยนะคะพี่ก็ไม่อยากจะสาวแล้วเพราะว่าพูดไปพูดมาก็จะกลายเป็นประเด็นเปล่าๆเพราะตอนนี้ทั้งสองฝ่ายพี่เชื่อว่าเดินหน้าทำมาหากินกันแต่ในเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยในคดีที่ต่อมาจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอีกเช่นการยื่นอุทธรณ์ต้องยื่นพิจารณาใหม่ทั้งสองฝ่ายมันก็ยังไม่จบเพราะว่าพอมีการยื่นอุทธรณ์ฝ่ายเขายื่นฝ่ายเราก็ยื่นแต่ในเบื้องต้นที่พี่อธิบายความก็คือว่า ขั้นตอนแรกของการพิจารณาในศาลแพ่งเนี่ยจริงๆเราพอใจแล้วพี่เจี๊ยบพอใจแล้วนะคะแต่ในเมื่อเขายื่นอุทธรณ์เราก็เลยโอเคได้ค่ะไม่เป็นไรพร้อมที่จะพิสูจน์ได้เรื่อยๆครับ
เมื่อกี้พี่จะบอกว่ายังมีสิ่งที่ติดใจอะไรคือสิ่งที่ติดใจ
ก็คือเหมือนกับ กรณีสินสมรสทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะคือตามข้อตกลงเนี่ยคือที่เขาดินเราดินที่เขาแล้วก็เราสร้างบ้านเราอะไรแบบนี้นะคะ เวลาศาลพิจารณาเนี่ยเขายื่นอุทธรณ์เหมือนกับเขาก็อยากจะต่อสู้ว่าเขาสร้าง ส่วนฝั่งเราเนี่ยเบื้องต้นศาลแพ่งตัดสินแล้วว่าบ้านเป็นของเรา
อืม
แต่ว่าด้วยความเป็นสามีภรรยามันก็ต้องบังคับคดีขายก็ต้องแบ่งครึ่งอยู่ดีในเมื่อจังหวะเขายื่นอุทธรณ์มาว่าเขายังขอต่อสู้ว่าเขาสร้างเองมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้งั้นยื่นพิจารณาอีกรอบว่าเราก็ควรจะได้ทั้งดินแล้วก็ใช่ค่ะเพราะว่าสินสมรสทั้งสองฝ่ายมันก็พี่เจี๊ยบว่ายังไงก็ได้แล้วไงอยู่ที่ศาลแล้วพี่ให้เกียรติการตัดสินใจแต่ในเมื่อเขาอยากจะ
ดินแล้วก็
พิสูจน์เราก็เอาก็ดีมันก็เป็นโอกาสให้เราได้พิสูจน์ด้วยกัน
คิดว่าเขาต้องการอะไรคะที่เขายื่นอุทธรณ์
พี่ น้องเชื่อไหมตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้พี่ไม่เคยคุยกันเลย
อืม
เหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งทางครอบครัวเขาด้วยนะคะหมายถึงพ่อแม่เขาด้วยแล้วก็ตัวเขาเองด้วยไม่เคยคุยกันเลยทางเขาก็ยังคงเหมือนเดิมคือไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจอกันก็คือเจอกันแต่ในศาลไม่คุยกันนะคะ
อันนี้ศาลแพ่งตัดสินไปเมื่อไหร่คะพี่เจอ
ตัดสินไปเป็นเดือนแล้วค่ะเป็นเดือนแล้วค่ะตอนนี้ก็คือพอเป็นขั้นตอนของการยื่นพอเขายื่นอุทธรณ์พี่เจี๊ยบก็เลยอ้าวถ้าเขายื่นอุทธรณ์มาเราก็ยื่นอุทธรณ์ด้วยเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะคือจริงๆพี่พอใจแล้วแต่ถ้าเกิดเขายื่นอุทธรณ์ก็ ไหนๆก็ไหนๆเนาะอ๋อก็มันยุติธรรมดีใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราบ้านคนละครึ่งแล้วอะ
ก็จะเริ่ม
เออ
แต่ถ้าเขายังยื่นที่จะสู้เราก็งั้นก็ได้ค่ะเผื่อว่าเราจะ
ได้เต็มเต็ม
ได้ทั้งที่ดินแล้วก็ทั้งบ้านเพราะว่าจริงๆตอนตกลงกันเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะ
เจ็บใจไหมคะว่าตอนนั้นเราคบกันด้วยความรักพอมาถึงวันนี้
มันจบด้วยเรื่องบนศาลอะไร
มีทรัพย์สิน ศาลแล้วอ่ะ
คือทั้งชีวิตพี่เจี๊ยบที่ทำมาหากินมานะพี่ก็คิดแค่จะสร้างตัวแล้วก็เรากลับมาเชื่อในรักแท้ในตอนที่เราแบบ แก่ไป นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเสียหลักเนี่ยเราจะเหมือนกับเจ็บกว่าคนอื่นนะคะเราเสียเวลาเสียโอกาสเยอะมากทีนี้ถ้าถามว่าใจเป็นยังไงพี่เจี๊ยบโอเคแล้วแต่ถ้าเรื่องเขาเรียกสิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่ควรจะเป็นไปเนี่ยในฐานะลูกผู้หญิงนะคะแล้วก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอ่ะพี่ก็ควรจะได้ ใช่ไหมคะพี่ก็ควรจะได้สิทธิ์ตรงนั้นของพี่คืนนะคะแต่ถ้าบางคนคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันมาเนี่ยเราก็แล้วแต่ไงคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาไม่ยื่นอุทธรณ์เรื่องนี้จบแล้วพอเขายื่นอุทธรณ์พี่ก็ต้องเอาได้ค่ะ
ไปต่อเมื่อไหร่ครับอุทธรณ์นี้จะเริ่ม
ก็น่าจะเป็น พอยื่นอุทธรณ์เนี่ยมันจะเป็นอีก 4-5 เดือนถัดไปพี่ว่าเรื่องนี้น่าจะจบทุกสิ่งอย่างเนี่ยที่ประมาณต้นปีหน้านะคะแล้วก็อาจจะมีแบบ มีการฟ้องหรือมีการ เขาเรียกอะไรคะเคลียร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยอยู่ที่ทนายแต่สุดท้ายแล้วทางพี่เจี๊ยบเนี่ยคือไม่มีการได้รับติดต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับยืนเฉยๆนะคะเขาว่ายังไงเขาไม่คุยกับเราเราก็ไม่คุยเราก็ว่ากันไปตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่าง
มีกลัวพลิกอะไรไหมครับพี่เจี๊ยบ
ไม่มีหรอกค่ะเพราะจริงๆการตัดสินเบื้องต้นพี่เจี๊ยบโอเคแล้วไงคะคือการที่แบบว่าขายบ้านบังคับคดีแบ่งกันเนี่ยพี่เจี๊ยบจบแล้วไงคะใช่ไหมจริงๆเราพิสูจน์แล้วว่าเรื่องนี้ คือเอาตรงๆนะพี่เจี๊ยบเป็นถูกกระทำอ่ะ ถูกไหมเรื่องมันเกิดขึ้นมันมาจากทางไหนทุกคนก็รู้พี่เจี๊ยบพอใจแล้วแต่ในเมื่อเขายังไม่พอใจ เราก็ถือว่าหรือมันจะเป็นโอกาสให้เรา ได้ต่อสู้ต่อในส่วนที่เราควรจะแบบ
ได้
พึงได้หรือเปล่า
ณวันนี้ถือ
สงสารพี่เธอแก่แล้ว
ณวันนี้ถือว่าให้อภัยเขาแล้ว
ส่วนตัวเฉยๆค่ะมันไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วอ่ะคือ มันเจ็บไปเมื่ออาทิตย์10 วันนั้นแล้วมันเหมือนกับเราก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะพี่เจี๊ยบไม่ใช่เด็กวัยรุ่นไงคะที่มานั่งฟูมฟายอ่ะสุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องแบบครอบครัวสงสารแม่ไง
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้อยู่กับแม่2 คนนะแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยเราอาฆาตไม่ได้นานนะ เราไม่ควรอาฆาตอ่ะแต่ในเมื่อคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมาจากทางเขาไงเราก็แค่ตอบโจทย์ไปให้แค่นั้นเองนะคะเขาอยากสู้อะไรเขาจะว่ายังไงเราก็ว่าไปตามนั้นแค่นั้นเองแต่ในส่วนตัวเนี่ย ไม่เสียดายไม่คิดถึง ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะแบบ
อ่ะแบบนี้คนที่จะเข้ามาใหม่เราต้องดูดีๆดีๆ
เข็ดการมีครอบครัวหรือมีแฟนไหมคะ
ดูดีกว่านี้ไหมคะ
ยังมีหวังกับความรักอยู่ไหมคะ
มันก็น่าอายนะตอนก่อนโควิดเนี่ยพูดว่าจะไม่เอานะ
แต่ตอนนี้คือ
ทีนี้พอช่วงโควิดเนี่ยมันก็เริ่มมีคนแบบเป็นห่วงเราอะไรแบบเนี้ยเอาหน้าเอาหนัก
แสดงมีคนเข้ามาเหรอพี่เจี๊ยบ
คือแบบมันก็อารมณ์แบบว่าจะได้เราจะได้แบบ
มาช่วยมีกำลังใจหน่อย
กระชุ่มกระชวย คือพี่ก็คงคิดว่าพี่คงไม่กล้าแต่งงานปีหน้าหรือว่าอีกพี่คงไม่แต่งแล้วอะค่ะอันนี้พูดคือเผื่อคนคุยด้วยก็จะอะไรแล้วแต่นะแต่เราตกลงเลยว่าเราขอคุยแบบสบายใจบางทีบางสิ่งบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นผัวเมียนะคะขอโทษนะใช้คำนี้เลย
ได้ค่ะเข้าใจง่ายอยู่
คือมันเป็นกำลังใจกันดีกว่ามันต่อเติมสิ่งที่เราขาดนะคะคือความเป็นห่วงเป็นใยความคิดถึงเอื้ออาทรกันบางทีมันอาจจะดีกว่านั้นก็ได้ดวงพี่เจี๊ยบนะเขาทักว่าถึงมีแฟนก็ไม่ควรเปิดเผย
อืม
ก็เลยหลอมๆแหลมๆไปในสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ไหมคะ
มีบ้าง หนุ่มน้อยอีกแล้วเหรอ
หนุ่มน้อยไหมคะหรือว่าหนุ่มโตแล้วหรือว่าไง
ก็กลางๆเนาะกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ไม่เด็กเท่าที่แล้ว
ไม่เด็กเก็บขนาดนั้น พอเถอะ
เออพี่เจี๊ยบมันมีความกลัวเข้า
คือ อะไรนะคะ
มันมีความกลัวขึ้นมา
จริงมันหลอน ครั้งที่แล้ว
แล้วยิ่งพอแบบพี่เจี๊ยบโดนทักไม่ใช่คนเดียวทั้งพระอาจารย์ทั้งแบบว่าคนที่เรานับถือ ควรจะมีคู่ค่ะ คำว่าเปิดเผย ให้เกียรติกันซะเลยคือเผื่อว่าวันข้างหน้าพี่จะเจอคน จะเสียโอกาสเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแค่เติมกำลังใจให้กันเนี่ยในการที่เราจะ กันแล้วก็ต่อ โอเคละ พี่โอเคมันมีแผลแล้วก็ใครเข้ามาตอนนี้เนี่ยพี่ถือว่าพี่เจี๊ยบโชคดีเพราะว่าพี่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเขาหลอกค่ะ นอกจากว่าหุ่นอวบอวบ อึดอึดอัดอัดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตามภาษานะคะไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรเขาหลอกเลยนึกออกไหมคือยามนี้แล้วเนี่ยถ้าเขาเข้ามาแล้วเรารู้ได้เลยว่าเขาจะเอาอะไรคะ ระดับนี้ยังต้องมาหลอกฟันกันอีกเหรอคะมันไม่ใช่แล้วนึกออกป่ะพี่เจี๊ยบมองในมุมบวกๆแล้วค่ะ
ณวันนี้ถือว่าต้องเริ่มตัวใหม่เลยไหม
ใช่ค่ะพี่จริงๆพี่เริ่มตั้งตัวได้ก่อนโควิดนะพี่กำลังดีเลยแหละแล้วทีนี้บังเอิญว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะทุกอย่างมันก็เลย อันนี้ขอบคุณน้องๆพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็เจ้าภาพด้วยที่เห็นใจแม่ไม้ แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในยามที่เราแบบอายุเยอะขนาดนี้ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนสุดท้ายแล้วเจี๊ยบโชคดีที่มีแฟนคลับแล้วก็มีคนรักเรามากกว่านะคะในกับเหตุการณ์ที่เกิดถึงย้ำว่าโชคดีจังเลยค่ะที่มันเกิดพี่ไม่รู้ว่าถ้ามันยังอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยพี่อาจจะไม่มีแล้วก็ได้เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าจริงๆตรงนั้นพี่อึดอัดมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อทางออกมันเป็นแบบนั้นก็ถือว่าเขาเป็นคนเลือกเราไม่ต้องเป็นคนทำนะคะมันเกิดขึ้นดีแล้วค่ะที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณนะทุกคนเลยค่ะ